การทำใบใหญ่และยาวของทุเรียนได้ยังไง คลิปนี้มีคำตอบครับ ครับ สวัสดีครับ ผมกฤษณพงษ์รังสีวันนี้ก็มีข้อมูลดีๆสำหรับผู้ปลูกทุเรียนมือใหม่และก็ผู้ปลูกทุเรียนไว้ทานเองนะครับ ยังไงก็ขอฝากช่องทุเรียนปลดหนี้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดกับข้อมูลดีๆในคลิปถัดไปด้วยนะครับ
ครับ การทำใบใหญ่ใบยาวเนี่ยไม่ยากนะครับ ถ้าต้นทุเรียนของเราเนี่ยสมบูรณ์นะฮะ ก็จะ เอ่อ มันก็จะสามารถทำได้นะครับ โดยการฉีดนะครับ โดยการฉีด เอ่อสาหร่ายเนาะ เอ่อฉีด สาหร่ายที่ ที่เขาขายในท้องตลาดนะครับ สาหร่ายส่วนใหญ่ ชาวสวนทุเรียนเขาก็จะรู้เนาะ จะรู้ดีว่าการฉีดสาหร่ายเนี่ย ฉีดช่วงที่ เรากันแมลงนะครับ ช่วงที่กันแมลงที่เรา สมมติว่า เรา กระตุ้นด้วยหกสามสามหรือปุ๋ย สูตรตัวหน้าสูงแล้วมันก็จะแตกยอดออกมานะครับ ลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ นะ ลักษณะอย่างนี้นะครับ สมมุติว่าที่เป็นใบแล้วมันจะลักษณะออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะ เราฉีดกันแมลงครับ ฉีดกันแมลงเสร็จปุ๊บเนี่ย เอ่อการเพี้ยกันแมลงเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ผสมด้วยสาหร่ายเข้าไปเลยนะครับ แล้วใบเขาก็จะยืดจะยาวนะ นะครับ อันนี้ต้นนี้ปุ๋ยก็ยังไม่พอเหมือนกันนะ มีการทิ้งใบ แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทิ้งเยอะเนาะ ไม่ได้ทิ้งเยอะ ส่วนที่ เขาคิดว่ามันเป็นใบแก่ใบอะไรเขาก็จะทิ้งนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยผมก็จะใส่ ปุ๋ย เอ่อให้เขาอีกเนาะ เดี๋ยวจะไปดูก่อนว่าจะใช้สูตรอะไร <laughs> เอ่อไม่หกสามสามหรือไม่ก็อาจจะตัวหน้าสูงหรืออาจจะเป็นสูตรสิบห้า สิบห้าก็ได้ เพราะว่า ใบเข้ากลาง จะเกือบหมดแล้ว อาทิตย์หน้าก็คงจะหมดพอดี แต่ว่าใบใหญ่ใบยาวมากครับ ดูฝ่ามือผมนะ ใหญ่ยาวนะครับ นะครับ นะครับ นี่คือสิ่งที่ชาวสวนทุเรียนเขาอยากจะได้เนาะ แต่ระบบรากคุณต้องดีนะครับ ดีถึงจะฉีดสาหร่ายหรืออะไรพวกนี้ได้ เนาะ ต้นนี้ก็โอ้โหแตกมหาศาลเหลือเกินนะครับ แล้วก็เป็นเพสลาดด้วยแล้วก็ เออแต่ว่าผมก็ยังไม่ได้การแมลงครับกลัวเหมือนกันนะครับ <laughs> ว่ากลัวแมลงเข้าเหมือนกันนะ แต่ว่าด้วยเหตุที่ผมไว้เอ่อไว้ป่าเนาะเอาป่าไว้ก่อนก็คือว่า ข้างๆผมเนี่ยเป็นที่ของผมนั่นแหละแต่ว่ามันเต็มอุดมไปด้วยป่าคือตัดไม่ไหวเนาะ เพราะว่าผมเนี่ยค่อยๆทยอยปลูกทีละต้นสองต้นมันก็เลยแบบ เอ่อไอ้ที่มันไม่ได้ปลูกก็ปล่อยไว้ก่อนนะให้เขารกไว้ก่อน <laughs> เพราะว่าหนึ่งเราต้องกันแมลงนะครับกันแมลงไว้นะครับ นะแมลงนี่สำคัญนะกัดปุ๊บเนี่ยมันจะเฉาไปทั้งต้นเลยนะ นะครับต้นนี้ก็หูแตกมหาศาลนะฮะ ก็เอาขี้หมูใส่ผสมนั่นแหละครับ ผสมด้วย เอ่อ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ เนาะ แต่ผมว่ามันน่าจะใส่ เอ่อ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าจะได้ เขาจะไม่ได้ทิ้งใบนะ แต่นี่ก็ทิ้งใบอยู่เหมือนกัน ไนโตรเจนน่าจะไม่พอครับ น่าจะไม่พอ เราก็ไม่รู้เนาะว่าเราใส่มากน้อยแค่ไหน เขาก็ เอ่อ คุยไม่รู้เรื่องซะด้วยสิ <laughs> นะ ก็เลยแบบ เออ ทำให้ผมต้อง ต้องแบบ <laughs> ต้อง อะไรคาดการณ์เอาเอง <laughs> เนาะ เออ อย่างเงี้ยนะครับ บางทีอาจจะโดนสารหรืออาจจะโดน เชื้อราทำลาย เขาก็จะทิ้งเหมือนกันนะ แต่ว่ามันไม่ใช่นะครับ ก็คือการทิ้งใบของเขานั่นแหละนะ เพราะว่า เขาจะมีใบใหม่ที่ดีกว่าเงี้ย เขาก็จะทิ้งนะครับ คือการทิ้งเนี่ยคือหมายว่าเขาจะดูดเนาะ ดูดไนโตรเจนจากใบจาก อย่างเงี้ยนะ ใบออกจะเหลืองแล้วนะ เขาจะดูดไนโตรเจนกลับคืนไปเพื่อที่จะสร้างยอดใหม่ใบใหม่นะครับ อันนี้คือสาเหตุที่ ที่เขา เขา ทำให้ใบร่วงสลัดใบหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็ต้องช่วยเขาบางทีคือไนโตรเจนเขาไม่พอก็ต้องดึงกลับอ่ะ ดึงกลับจากใบแก่สุดเนาะ อย่างเงี้ยครับ ดึงกลับแล้วก็จากนั้นเขาก็จะสร้างยอดใหม่ใบใหม่อย่างเงี้ย ที่ดีกว่าสมบูรณ์กว่าอย่างเงี้ยนะ เราแต่เราก็ เออ แล้วก็มันก็มีหลายสาเหตุเหมือนกันไม่ได้หมายว่าจะดูดอย่างเดียวเนาะ บางทีก็ใบเก่าเขาอาจจะเสื่อมสภาพด้วยอะไรเงี้ย บางทีก็เราก็ไม่ต้องไปต้องกังวลมากไปนะครับ ปล่อยเป็นธรรมชาติเขานะครับ เพราะว่า กว่าจะเกษียณเนี่ย ผมก็ <laughs> ทุเรียนผมก็คงจะโตแล้วล่ะนะ โตพอที่จะทำลูกได้ แต่ก็ทำลูกได้แล้วล่ะนะ ต้นขนาดนี้ละ แต่ผมก็ไม่ทำ เพราะว่ามันไม่มีใครเฝ้าเลยนะครับ นะครับ ใหญ่ยาวนะครับ อ่า อันนี้คือสิ่งที่เราก็ภาคภูมิใจเนาะ ที่เป็นมือใหม่เราก็ทำได้ขนาดนี้ก็โอเคละ <laughs> แต่ระบบรากเขาต้องดีครับ เวลาเราเทปุ๋ยไปแล้วมันจะได้ ตอบสนองเงี้ยนะครับ ตอบสนอง อืมเนาะ อาจจะใบเขาอาจจะโดนอะไรที่มันมีปัญหาก็ได้นะ แต่ว่าการทิ้งใบ เนี่ยมันก็คงจะแบบ คือเราอาจจะกระตุ้นเขามากไปหรือเปล่านะ ในลักษณะที่แบบ เอ่อ ฉีดสาหร่ายเข้าไปหรืออะไรเงี้ย แต่ผมก็ไม่ได้ <laughs> คือไม่ได้ ไม่ได้ คือกระตุ้นแค่ครั้งเดียว คือช่วงที่เก็บแมลงแค่นั้นแหละครับ เก็บแมลงคือเราฉีดแมลงแล้วก็ใส่สาหร่ายเข้าไปด้วยแค่นั้นแหละ มันจะทำให้กระตุ้นให้ทำให้ใบเขายืดออกมานะครับ คือกระตุ้นฮอร์โมนเขาอะนะฮะ อันนี้ก็แมลงก็ไม่เข้า ภาวนาว่าเขาขอให้เขาแก่ แต่วันนี้คงไม่มีเวลาฉีดให้เขาหรอก นะ แต่ว่าผมก็ฉีดไปแล้วนะ เขากันไปแล้วก็คงไม่ ไม่ ไม่เข้ามาอีกแล้วล่ะ <laughs> เนาะ มันผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ เขาก็เป็นใบแก่ นะ เขานะครับ เขาอาจจะบางทีอาจจะโดนโรคหรือว่าแก่จัดหรืออะไรเงี้ยนะอย่างเงี้ยมันก็ต้องทิ้งอยู่แล้วเนาะ แต่ก็ไม่ต้องกังวลมากครับมันก็มีหลายสาเหตุบางทีอาจจะโดนเชื้อราก็ได้เนาะ ราหรือ ฝนกรดฝนอะไรเงี้ยมันก็จะมีส่วนหลายๆส่วนที่ที่ทำให้ใบเขาเสียหายแล้วเขาก็จะเออทิ้งดีกว่าแล้วมาสร้างใหม่ใบใหม่ดีกว่าอะไรเงี้ยก็โอเคนะ คือใหญ่ยาวจริงๆเนาะยาวมากแล้วเขาก็จะกางเต็มที่น่าจะใหญ่ ใหญ่เยอะนะ นะครับ เอ่อส่วนใครที่อยากจะรู้ว่าเอ๊ะผมใช้สารสลายตัวไหนมันมันบอกยี่ห้อไม่ได้เนาะ เออเอาไว้หลังไมค์แล้วกันเนาะผมบอกหมดนั่นแหละครับถ้าใครติดต่อมาผมโดยตรงผมก็จะบอกให้หมดแหละนะไม่มีพี่บางคนที่ที่อยู่ปาจีนเขาก็โทรมาว่า ทุเรียนเขาไม่โตปลูกไงก็ไม่โตเงี้ยเขาผมก็เอ่อช่วยอนุเคราะห์เขาบอกหมดเลยเขาถามอะไรก็บอกหมดผมก็บอกว่า คือ คือเรา เอออันนั้นมันเข้ามาแล้วอีกแล้วนะครับไอตัวเนี้ย นะ นะ เนี่ย เนี่ยแมลงช้างค่อมเนี่ย นะครับเข้ามาอีกแล้ว นะครับ คือเนี่ย มันมันมันกินมีกลิ่นหอมมันก็จะดูดมาอย่างเงี้ยครับมันก็จะมากินอย่างเงี้ย ผมก็หวั่นเหลือเกินวันนี้ก็ไม่มีเวลาฉีดให้เขาด้วยแหละ เราก็ไม่ได้อยู่เอ่อทุกวันนะนะถ้าอยู่ทุกวันผมก็ไม่กลัวเพราะเราต้องฉีดได้อะไรได้เงี้ย เออ คือทุเรียนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดูแลยากเนาะ ดูแลยากแต่ว่ามันก็ง่ายกว่าการสร้างเครื่องบินอยู่ครับเนาะผมคิดว่าอย่างนั้นนะ <laughs> เออ คือสร้างเครื่องบินยากกว่าแน่นอน <laughs> ทุกคนรู้แล้วก็เข้าใจไว้ เออเนาะใช่ไหม เออต่อให้มีแบบแล้วเนี่ยการสร้างเครื่องบินก็คงจะยากน่าดูแหละนะประเทศไทยเขาก็ยังไม่สร้างไม่ได้เลย นะครับ นี่คือ คือคือพูดนี้ผมให้กำลังใจทุกคนนะครับว่าทุเรียน ยากแต่ว่าผมไม่มีทุนไม่มีอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ปลูกแค่ต้นสองต้นไป <laughs> เหมือนผมอะผมยังปลูกไม่เสร็จเลยอะนะเห็นไหม นะปลูกยังไม่เสร็จเลย ช่วงที่ป่ารกๆอยู่ฝั่งโน้นนะที่ที่เห็นอยู่ก็ยังไม่ไม่เสร็จนะครับ อืมเพราะอะไรว่าเพราะว่า เราต้องทยอยปลูกครับเพราะว่าเราต้องเรียนรู้นะต้องเรียนรู้ เรียนรู้ก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าเอออยากปลูกคุณก็กู้นี่ยืมสินเข้ามาปลูกเลยอะไรเงี้ยมาทำเลยเนี่ยเหมือนหลายๆคนที่ทำเนี่ยผมก็เสียดายเนาะ เสียดายแบบ เงินอะเสียดายเงินที่คุณลงทุนไปแล้วมันเจ๊ง มันต้องเจ๊งครับพอยังไงมันก็ต้องเจ๊ง เออมันเป็นเรื่องใหม่สำหรับคุณนะครับ เรื่องใหม่สำหรับคุณนะ นะเหมือนกับเราเกิดมาเราหัดเดินนะครับหัดเดิน นะฮะมันก็เป็นเรื่องใหม่สำหรับเด็กคนนั้นที่เกิดมาเขาก็ต้องพยายามหัดพยายามล้ม แล้วก็เราก็เออเรา ต้องศึกษา ว่า เออ ต้องศึกษานะครับว่าเราจะเรียนรู้จากข้อผิดพลาดของเราได้ยังไงเพราะยังไงเราก็ต้องลองผิดลองถูกแล้วเราไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นถูกไหมครับ ในเรื่องของเนี่ยบางทีเรื่องที่เราเชี่ยวชาญบางทีอนาคตเราก็บอกไม่ถูกว่ามัน จะเกิดอะไรขึ้นก็เป็นเรื่องใหม่สำหรับเราอยู่แล้วเนี่ยคนอื่นก็ยังปลูกได้เลยใช่ไหมเราก็ต้องค่อยๆศึกษาว่าปลูกทีละต้นสองต้นนะครับขับรถไปในเส้นทางไม่รู้จักค่อยๆขับครับ นะ ยังไงไปกู้มาอะไรไงไงก็เจ๊งครับคุณไม่ต้องไปกู้ไม่ต้องเรื่องลงทุนอะไรอื่นๆคุณไม่ต้องไปกู้เลยเนาะ นะเอาทุเรียนเป็นแบบอย่างไงคุณเราก็จะอยู่รอดปลอดภัยนะเพราะว่าทุกวันนี้เขาล่าอาณานิคมโดยการใช้เงินแล้วนะ เรารู้ดีว่าประเทศไหนนะครับที่ล่าอาณานิคมประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็เกือบจะเป็นเมืองขึ้นเขาหมดละ นะผม อยากให้ทุกคนได้เรียนรู้แล้วก็เข้าใจนะครับ ตัวอย่างที่ดีนะ ก็มีเยอะแยะอย่างเช่นประเทศที่เขาไม่ได้ล่าอาณานิคมอย่างประเทศ อะไรอิสราเอลเงี้ยผมทึ่งมากเนาะ นะเราเอาอย่างอิสราเอลอะดีกว่า โอ้อันนี้ก็แตกซะนี่เลยนะครับอันนี้ต้องเอาออกหมดนะครับ แขนงพวกนี้นะครับ แขนงนี้ต้องเอาออกนะครับมันเขาบอกว่าจะเปิดตาดอกอะไรเงี้ย มันจะมีแขนงขึ้นเนาะอันนี้เนี่ยดู นะมีมดมีอะไรขึ้นเนี่ยผมต้องฉีดยาเข้าไปแล้ว เนาะ มันก็จะเป็นเพี้ยเป็นอะไรนะครับ นะอันนี้ก็ใบใหญ่ใบยาว ครับ ก็ใช้ได้ครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกๆคนได้เรียนรู้แล้วก็เข้าใจนะครับว่า สิ่ง เอ่อทั้งหลายทั้งปวงอย่าใจร้อนนะครับอย่าใจร้อนค่อยใจเย็นๆนะครับเวลาจะทำอะไรเนี่ย ค่อยๆทำนะครับกรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จสักวันเดียวนะเป็นเรื่องจริงครับ เนาะเป็นเรื่องจริงเพราะฉะนั้น เอ่อเราต้องค่อยๆทำนะครับค่อยๆทำให้กำลังใจซึ่งกันและกันวันนี้ก็จะให้กำลังใจซะเยอะเนาะบางคนที่ เอ่อปลูกใหม่มือใหม่เงี้ยก็ ขยัดขยาดได้ยินชื่อเสียงว่าเออทุเรียนเนี่ยปลูกยากยากอะไรเงี้ย <laughs> จริงๆมันไม่ได้ยากหรอกครับเพราะมันเป็นเรื่องใหม่สำหรับเรามันก็เลยยากเนาะ นะผมก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะใบก็เคี้ยวนะ นะเห็นก็ชื่นใจนะครับการทิ้งใบกันอะไรอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้ ซีเรียสอะไรมากผมก็จะ หลักหัวใจของทุเรียนนะครับคือระบบรากเอ่อวันนี้ผมก็เอาปุ๋ยอะไรนะปุ๋ยเอ่อ ปุ๋ยอะไรมูล มูลจิ้งหรีดเนาะเขาเลี้ยงจิ้งหรีดในแถบอีสานเนี่ยเขาบอกว่าจิ้งหรีดเนี่ยยูเรียเขาเยอะอะไรเงี้ยผมก็เลยจะเอามาใส่ลักษณะเงี้ยใส่สไตล์นี้แหละครับผมจะใส่สไตล์นี้ตลอดนะครับ เออจะไม่ทำให้เราไอ ทุเรียนเราเนี่ยขาดวิตามิน <laughs> ขาดแร่ธาตุสารอาหารต้องทำให้เขาครบให้อยู่สม่ำเสมออย่างเงี้ยนะคือหมายความว่า คือไอ้ตัวนี้มันจะเป็นเพาะเลี้ยงเชื้อจุลินทรีย์ให้เรานะครับไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรีย เชื้อราอะไรพวกนี้ ทีนี้เราก็ควบคุมได้เนาะควบคุมได้ว่าเออเรามันเชื้อราเราเขาเขาเกิดอยู่ตรงนี้เราก็ฉีดไตรโคโนมาใส่เข้าไป จบนะครับอันนี้คือสิ่งที่แบบ เนาะ เออก็ ก็น่าจะ น่าจะโอเคนะครับ นะครับต้นนี้ก็เพสลาดนะข้างบนแตกไม่พร้อมกัน <laughs> ก็งงเข้าเหมือนกันก็ค่อยดูๆไปก็คือศึกษาไปนะครับ นะผมก็ปลูกแค่ต้นสองต้นไปเรื่อยๆก็อ่าก็ตอนนี้ในช่วงตายก็ตายไป เราก็ไม่ได้สนใจอะไรตายก็ไปเราตายก็ปลูกใหม่เพราะว่าเราซื้อแค่ต้นสองต้นมันไม่ได้ลำบากในเรื่องของทุนทรัพย์เลย นะครับขับรถไปเส้นทางที่ไม่รู้จักนะครับค่อยๆขับนะครับ ค่อยๆขับแล้วก็มันก็จะตรงกับที่ว่าเราต้องใช้เวลา แรงความรู้นะครับนี่คือทุนนะฮะ ทุนจริงๆอยู่สามตัวนี้ก่อนนะครับอย่าอย่าข้ามขั้นตอนเนาะข้ามขั้นตอนคือไปไปพูดถึงเรื่องเงินเนี่ยจบนะครับเรื่องเงินเป็นเรื่องท้ายๆครับท้ายๆอันนี้ผมก็เรื่องท้ายๆสมมติว่าผมเชี่ยวชาญในการปลูกในไร่นี้แล้วเนี่ยผมก็จะอาจจะไปกู้เงินมาเยอะๆแล้วก็ลงทุนตุ้มเดียวก็ได้ไม่มีปัญหาเพราะว่าเรารู้แล้วไง เราเชี่ยวชาญเราจะดูแลเขายังไงใช่ไหม อันนี้คือสิ่งที่แบบอยากจะให้ทุกคนได้ได้เข้าใจเนาะแล้วก็ไม่ต้องท้อนะบางคนท้อแล้วปลูกตายแล้วตายอีกนะ <laughs> เนาะ ก็มาคุยกันนะครับคุยกันบางคนเขาปลูกได้ไม่ได้บางทีก็ผมไม่ห่วงความรู้แล้วครับ เข้ามาแล้วก็มาพบปะพูดคุยกันเป็นมือใหม่ผมก็ไม่รู้จะปิดบังอะไรเนาะ มือใหม่ผมก็เดาๆไปอะไรเงี้ยเดาๆไปก็เราใช้หลักของทางวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยนะครับกระบวนการทางวิทยาศาสตร์มาช่วยทดลองปลูกก็คือลองผิดลองถูก เป็นเรื่องที่เหมือนกับเราหัดเดินครับค่อยๆลุกขึ้นนะ อันนี้คืออยากให้ทุกคนมีกำลังใจเนาะสู้ๆกันต่อไปครับผมครับวันนี้ก็น่าจะเยอะไปแล้วยังไงก็ฝากขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดกับข้อมูลดีๆในคลิปถัดไปด้วยนะครับยังไงก็พบกันใหม่นะครับผมครับสวัสดีครับ